นี่นะครับคือพี่ผมเองครับ หืม เก่งมาก นี่คือป้าผมครับ มีรถเปรียบเสมือนม้า ครูผู้สอนม้าแต่พอขี่ม้าร้องเฮ้ย อ่าพี่ผมลงมาอีกรอบนึงขึ้นทางนี้พี่ออกขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นฮอต เอาเร็ว
ไทยอ่ะไทยมัน ยาวไปเลยเอาลงกันลงลง
มาพี่ไทยต่อ เอาไปเลย เอานะต่อไปจะเป็นน้องชายสุดหล่อของเรา หล่อหรือขี้เหร่ดูที่หน้าตา โอเค อ่ะไปขึ้น นี่นี่นี่ดูดูดู นั่นนั่นนั่น รอไม่รอดูที่หน้าตานะ วันนี้มันเกิดเขาแหละเออ ฉลองนิดหน่อย เอาลงลงลงเออนี่ไปไหนอะมานี่มานี่มานี่ นี่ขึ้นทางเนินสูง เอาไปไล่แกะนะฮะ